เคครับท่านผู้ชมตอนนี้แซนก็ตื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อะไร อ่าเพชร อำเภอปลดล็อกเมื่อวานเพชรเนี่ย แล้วก็ผมไปฟาร์มมา เป็นร้อยนะ ถ้าผมอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันเป็นไงวะ ลองดูลองดูอันนี้แค่ลองนะ ก็ก็ เร็วว่าสิบเก้าเนี่ย เฮ้ย อันนี้ผมก็ไปไปแฟนมานะตอนแรกมี ร้อยกว่า อะไรวะไม่ได้แย่ไหนลอง วัด มันมีเพลงสำรองวะเอา What is the แซนหาย อ่ะ เอ๊ะอะไรเนี่ยเออ ไรแซน แซน กินไปเลยเบอร์เกอร์ อร่อยแน่ไหม ต้องเกิดเทศมันพวกที่หาเรือ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เล่นเพลงดีกว่า จะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ถ้าถ้าคลิปนี้ไม่มีเสียงคือติดลิขสิทธิ์นะครับ บุ้ยแป๊บแป๊บแป๊บแฟน ใจเย็นดิ เออเออ มาแล้วมาแล้วได้แล้วได้แล้ว เพลงเมกาโลวิเนียแซนนะก็ไปหาฟังได้เพราะอยู่นะ โอ้ เพราะอยู่นะ เดี๋ยวจบไปเดี๋ยวผมไปฟังเนี่ย อุ้ยพลาดพลาด หาเงินยากอยู่ แต่ผมเล่นมานานแล้วด้วย เออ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  อันนี้คือท่าจกนะ เดี๋ยวผมจะไปสอนไอ้นี่แหละ ดาวน์โหลด What is อ่า แล้วก็ search เข้าไปทามาก็อตจินะ ผมไม่ได้โหลดในเนี้ย ผมลบไปแล้วเพราะโหลดนานอยู่ ก็อย่าลืมกด <coughs> ไลค์ กด sub กด แชร์ด้วยนะ บาย